รอบจานรอบโลก รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปค้นหาความอร่อยรอบจานกันที่ภูฏาน ตามหาความอร่อยรอบโลกกันที่ร้านโนวากิทองหล่อกรุงเทพมหานคร และเข้าครัวล้วงสูตรเด็ดจากครัวไทยที่มาลดีฟกับเมนูง่ายๆแต่ครองใจคนทั่วโลก ติดตามชมความสนุกและความอร่อยไปกับคุณเอและคุณนิรุตได้เลยครับ สนับสนุนโดย Image Holiday ช่วงอร่อยรอบจาน เปิดประสบการณ์ชิมอาหารพื้นถิ่นของภูฏานไม่กินไม่ได้แล้ว ภูฏานประเทศเล็กๆในหุบเขาหิมาลัยได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งความสุขเป็นประเทศที่สงบและให้ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งเลยทีเดียว และวันนี้คุณเอและคุณนิรุตกำลังบินลัดฟ้ามาที่นี่เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวภูฏาน ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่จะแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของพวกเขารวมไปถึงอาหารพื้นถิ่นที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนแม่อยากจะรู้แล้วสิครับว่าอาหารพื้นถิ่นของชาวภูฏานรสชาติจะอร่อยแค่ไหนไปชิมกันเลยดีกว่าครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งนี้คุณผู้ชมฮะนอกจากเดินชมทุกสิ่งทุกอย่างวิธีการอยู่การกินการจัดการการสร้างบ้าน มีดูภาชนะการโม่ แล้วก็มีการรับรองเราด้วยอาหารพื้นบ้านของภูฏานแท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
พื้นบ้านเลย แท้มาก
แล้วนี่มีที่อัดเมื่อกี้เข้าไปดูกลายเป็นเจ้าเส้น
มันมีเย็นที่ญี่ปุ่นเลยมั้ย
หน้าตาดีมาก
นะ
ครับ
แล้วก็มี
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับสลัดผักรวม
เป็นผักที่นี่ออร์แกนิกล้วนๆนะฮะทานผักกันเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะนี่ก็เป็นพริกที่นี่ถือว่าเป็นผักนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วตรงเนี้ย โอ้ใส่ชีสแหงเลยเนี่ยพี่
อันนี้เขาเรียกว่าเอมาดาชี
แล้วมาคอลลาเจนเนี่ยต้องมีครีม
คอลลาเจนคุณผู้ชมครับการทานเนื้อหมูเนื้อสัตว์ที่นี่ถือว่าโอ้โหเป็นชนส่วนน้อยหรือว่าครึ่งหนึ่งถ้ามีหมูเนี่ยเอาหมูแบบนี้มารับรองแขกบ้านแขกเมืองอย่างคุณนิรุตนี่ถือว่า
ให้เกียรติมาก
ให้เกียรติกันมากเนื่องจากว่าหมูต้องทานหมูมันๆนะที่นี่อากาศเย็นอากาศหนาวถัดมาเป็นน้ำซุป
แล้วประมาณนี้เจ้านี่ขาดไม่ได้คือ น้ำซุปที่ทำจากชีส
นะครับนี่
แล้วก็ใส่ผักลงไป
ประมาณนี้
อันนี้ก็จะใสหน่อยนะครับแล้วทั้งหมดนี้ก็ทานกับข้าวแดง
ครับ คุณผู้ชมมาภูฏานสบายมากเลยเพราะภูฏานทานข้าวเหมือนเราคนภูฏานรักการทานข้าวมีไม่กี่สายพันธุ์นั่นเองที่อนุรักษ์มาหลายต่อหลายชั่วอายุคนนี่คือหนึ่งอย่างคือข้าวแดงที่นิยมรับประทานกันในเมืองก็อาจจะเป็นสีขาวหน่อยประมาณนี้
ตัดมาขนมหวานคือ
นี่คืออาหารมงคลคุณผู้ชมว่าที่ทานก่อนอาหารหรือว่าทานหลังอาหารก็ได้เป็นอาหารหวานแล้วก็เป็นเมนูที่กษัตริย์จิกมี่ท่านนิยมมากท่านชอบมากท่านโปรดมากโรงเรียนแบบนี้นะฮะเขาก็ทำให้นักท่องเที่ยวเราได้ชิมอยู่แล้วรสชาติเป็นไงครับคุณวิรุณ
อร่อยหวานนิดๆไม่ได้หวานมากมายมันก็มีถั่วมันๆแล้วก็หอม
งั้นทานคู่เจ้านี่ไข่หอมแล้วถั่วมันๆแล้วสีเหลืองนี่มาจากดอกครอครัสดอกไม้ชนิดนึงใส่ไปให้มันเหลือง
ใช่ ดอกคอคราเมล็ดมีกลิ่นหอม
ทานคู่เจ้านี่
หรือว่ามีขนมหวานอีกอันหนึ่งก็คือเจ้าข้าวคั่วนะใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ชีสลงไปแล้วก็มาขยำปนกันออกมาเป็นแบบ Energy Bar ก็คือทำจากข้าวเนี่ย
เราก็จะเริ่มต้นที่คอลลาเจน
พี่เอ๋ลองดูคอลลาเจนให้ผมหน่อยสิ
หมูผัดเค็มๆเผ็ดๆ
เรียกง่ายๆว่ามันหมูผัดเผ็ดไว้จะไปทำบ้างที่เมืองไทยดีกว่า
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
มันหมูผัดเผ็ด
โอ้โหคุณผู้ชมคนที่เป็นเซียนทานพริกที่เมืองไทยต้องมาภูฏานสักหนแล้วมาดูที่ว่าเขาเอาพริกมาเป็นผักแบบนี้
เพราะอะไรล่ะ ผัดกันซื่อๆเลยนะ
ผักแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ
ผัดกับชีสเลยเนี่ยก็ต้องดื่มซุปก่อนให้ไปเคลือบกระเพาะก่อนไง แล้วค่อยทานเผ็ดแต่นี่ไม่ใช่หมี่เย็นนะครับ
ครับ ครับ
เป็นร้อนแล้วก็ผัดมาแล้ว เขาผัดกันเลยแล้วมีเครื่องเทศที่คล้ายๆส้มแล้วก็มัน คนภูฏานทานมันผมเชื่อแล้วพี่
ครับ
ทานทุกอย่างมัน
ครับ
ไม่ใช่ทานมันๆนะ ทานทุกอย่างที่มีความมันอยู่ในอาหาร
คุณผู้ชมมาทานผัดผักที่นี่ต้องบอกว่าเขามีทั้งแครอทนะฮะมีถั่วและที่ขาดไม่ได้คือมันฝรั่งซึ่งมันฝรั่งที่นี่โดดเด่นมากเขาปลูกได้ค่อนข้างอร่อยลูกเขาเล็กไม่ใหญ่มากนะครับรสชาติหวานเจี๊ยบเลยนะครับส่วนข้าวที่ผมบอกว่าเป็นพระเอกของประเทศนี้ต้องเรียนเลยว่าตัวข้าวที่เขาอนุรักษ์ไว้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นข้าวคุณภาพดีจากคนที่มาจากเมืองข้าวแบบเราเหมือนกันนะฮะฉะนั้นว่าคุณผู้ชมมาที่นี่ต้องลองทานข้าวของภูฏานเขาดูครับ
ต้องถามเขาด้วยนะครับเพราะบางร้านไม่มีขายนะครับข้าวแดง
ใช่ครับ
ต้องถามเขาด้วยครับแล้วโชคดีแบบนี้เรามาที่หมู่บ้านนี้เจอมาจบเลยครับทานข้าวกันครับ
ครับ
ช่วงหน้าทานโอมากาเสะสไตล์เอโดะที่ทองหล่อกับร้านโนวากิกรุงเทพมหานคร
สัมผัสประเทศจีนในแบบลีลาวดีฮอลิเดย์ เยือนเมืองแห่งอดีตและอนาคตที่ประสานกันอย่างลงตัว ความมหัศจรรย์ของ unseen และมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติไปกับเรา พร้อมคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้ผู้เดินทาง เที่ยวให้มีความสุข เที่ยวได้ทุกเส้นทาง
คิดถึงการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดคิดถึงลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เที่ยวอิตาลีที่สุดแห่งความโรแมนติก ดินแดนแห่งมรดกโลก ธรรมชาติ ศิลปะสุดคลาสสิก สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ พร้อมการดูแลอย่างดีแบบ Exclusive เที่ยวได้อย่างอิสระในสไตล์ที่ต้องการ อิตาลี Private and Easy บินดี พักดี พร้อมบริการแบบส่วนตัว โดย Elite Holiday
เที่ยวญี่ปุ่นง่ายๆ ในสไตล์ที่เป็นคุณ สัมผัสการเดินทางที่จะเติมเต็มวันพิเศษของคุณ ทั้งเที่ยว ช็อป และชิม กับ Japan Private and Easy เที่ยวญี่ปุ่นแบบส่วนตัว ดีไซน์วันเดินทางได้เอง พร้อมบริการสุด Exclusive ที่คุณจะไม่มีวันลืม เที่ยวญี่ปุ่น เที่ยวกับ Image Holiday
สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ช่วงอร่อยรอบโลก ทานโอมากาเสะสไตล์เอโดะที่ทองหล่อกับร้านโนวากิห้ามพลาดเด็ดขาด ช่วงอร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่ทองหล่อซอย 10 กับร้านโนวากิ ร้านนี้ตั้งอยู่ชั้น 2 ของตึกเติร์ดเพจแบงคอกนี่เองครับ ร้านนี้มีความหรูหราและมีบรรยากาศที่เป็นส่วนตัว มีที่นั่งเพียง 6 ที่นั่งเท่านั้น รังสรรค์ความอร่อยโดยเชฟฝีมือดี ใครที่อยากจะมาลองชิมสำรองที่นั่งล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ทางร้านเน้นการนำเสนอซูชิแบบดั้งเดิมโดยใช้วัตถุดิบสดใหม่ที่คัดสรรมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวรับรองว่าใครได้ชิมเป็นต้องติดใจอย่างแน่นอนครับ
พี่เชฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาครับพี่เอกครับ
พี่เชฟชื่อพี่เชฟไม้
ไมค์ครับ
วันนี้ยกญี่ปุ่นมาอยู่กลางกรุงเทพอยู่ทองหล่อซอย 10คุณผู้ชมครับกับร้านโนวากิทั้งร้านเนี่ยรับแค่6คนเท่ไหมแล้วก็วันหนึ่งทานแค่2รอบเท่านั้นนะคุณผู้ชมหรือถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อาจจะมีอีก1รอบเป็น3รอบนะฮะมีเพิ่มได้อีก6คนเราจะทานซูชิแบบโอมาคาเสะ
โอมากาเสะเป็นรูปแบบการรับประทานอาหารญี่ปุ่นที่เชฟจะส่งมอบประสบการณ์การทานอาหารจากวัตถุดิบที่สดใหม่ที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้นและตั้งใจคัดสรรจนรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูที่เสิร์ฟแต่ละคำอย่างพิถีพิถัน
พี่เชฟเราหิวมากเลย
ผมจะเสิร์ฟเป็นเกนไมเทนชะเป็นชาเขียวครับ
แบบข้าวคั่วเขาแรงมาก
มันทำให้เราอยากอาหารเข้าไปอีกนะครับการให้ดื่ม welcome drink แบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะเริ่มจากอันนี้เป็น appetizer ครับสาหร่ายโมซุกุจากโอกินาวานะครับ
หนึ่งคำที่เป็นหนึ่ง drink พอดีนะครับมีสาหร่ายที่เป็นวุ้นๆอยู่ด้านในแล้วก็มีความเขียวๆของผักกลบด้วยความเป็นน้ำส้มนะฮะ
เมนูแรกผมจะเปิดด้วยปลาโคไดครับ
โคไดพอนสึหั่นปลาให้เป็นชิ้นพอดีคำนำไปย่างไฟแล้วนำมาปรุงด้วยซอสพอนสึวาซาบิแล้ววางหน่อขิงซอยลงไปตามด้วยต้นหอมเติมโชยุลงไปและโปะท้ายด้วยดอกฮานะโฮจิโซะเท่านี้ก็อร่อยกลมกล่อมเลยทีเดียวล่ะครับ
เป็นปลาดิบที่เชฟปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนอารมณ์แบบว่าแค่น้ำจิ้มมาให้แล้ววางเครื่องเคียงมาให้เสร็จเรียบร้อยเหมือนรสชาติที่เชฟประดิษฐ์มาให้เสร็จมันเข้ากันพอดี
มีเครื่องเคียงนี่เราต้องทานกับเครื่องเคียงพวกนี้ด้วยไหมครับเชฟ
ทานได้เลยครับคุณอาทานเป็นแบบ snack ระหว่างคำเมนูได้เลยครับสีขาวนี่เป็นหัวไชเท้าญี่ปุ่นดองกับน้ำส้มยูสุที่โรยงานะครับขิงดองก็สูตรที่ร้านเช่นกันครับแล้วก็ตะก้วงครับอันนี้คือหัวไชเท้าดองแบบมีความเค็มหวานจะต่างกับสีขาวสีขาวจะเปรี้ยวหวาน
กรอบ
อันนี้อะไรครับพี่เชฟ
คือ shark fin ชวานมูชิไข่ตุ๋นหูฉลามญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้เท่มากเป็นการเอาซุปหูฉลามไปอยู่ในไข่ตุ๋นซึ่งนุ่มและก็เนียนเหมือนกันใช้คำว่าเข้มข้นรสจัดจ้านอร่อยมาก
คินเมไดซูชินำปลาคินเมไดไปห่อกับสาหร่ายคอมบุทิ้งไว้ 2 ชั่วโมงหลังจากนั้นทาด้วยวาซาบิและปั้นข้าวที่เตรียมไว้ทาด้วยซอสโชยุเท่านี้ก็อร่อยแล้วล่ะครับ
เชฟทำข้าวมารสชาติเข้มข้นและไม่เปรี้ยวมากมีความสดของเนื้อปลาแล้วก็ซอสที่ทาก็เป็นซอสที่มีรสชาติออกหวานมันก็พากันกลมกล่อมไปหมดเลยอร่อยเลยทีเดียว
ที่ร้านเราใช้ข้าวญี่ปุ่นแท้จากเมืองนิงาตะพันธุ์โคชิฮิคาริครับปลูกในน้ำแร่ธรรมชาติจากภูเขาที่เมืองนิงาตะเป็นพันธุ์ที่ได้รับการยอมรับในร้านโอมากาเสะที่มีดาวมิชลินในประเทศญี่ปุ่น
นำหอยแครงญี่ปุ่นมาปรุงรสด้วยโชยุน้ำมะนาวญี่ปุ่นเท่านี้ก็เป็นสิ้นสำหรับเมนูอาคาไก่
ข้าวอร่อยอยู่แล้วคุณผู้ชมก็มีหอยที่แบบกัดเข้าไปดังกุดๆแต่ไร้ซึ่งเลือดแล้วก็กลิ่นคาวมีเจ้าซอสหวานๆทาคำนี้ก็ออกเป็นหวานอูมามิหน่อยฮะ
โบตันเอบินำกุ้งหวานโบตันเอบิทาด้วยซอสโชยุใส่ผิวส้มลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมสดชื่นตอนท้ายที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือใช้มันกุ้งส่วนหัวมาผสมกับข้าวด้วยครับ
เขาไล่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆ
หวานนวลอร่อย
เนื้อกุ้งก็เป็นครีมอ่ะ
แล้วหอมมาก
ซาบะนำปลาซาบะสดมาห่อสาหร่ายปลาซาบะเนื้อจะอร่อยและนิยมรับประทานมากที่สุดในช่วงฤดูหนาวเพราะเป็นช่วงที่มีไขมันมากที่สุด
ใช้ตะบะสดแล้วก็เอาข้าวร้อนๆแล้วก็ใช้เจ้าสาหร่ายเนี่ยมาห่อแล้วก็ซอส2ตัวงาอีกก็เลยทำให้ออกมาใช้ได้เลยดีทีเดียว
อากามิสุเกะใช้สันหลังของฟินทูน่าที่หมักซอสโชยุนำมาทาวาซาบิแล้วปั้นกับข้าวเช่นเคยทาโชยุตามด้วยน้ำมะนาวญี่ปุ่นเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับเมนูอากามิสุเกะละครับ
คำนี้เปรี้ยวหอมๆและตัวเนื้อปลาก็นิ่มนวลทุกคำมันมีความลึกล้ำแต่ละคำที่มาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
เมนูต่อไปนี้เป็นปูเซโกะคานิครับ
เซโกะกานิเมื่อนึ่งปูสุกแล้วนำเอาส่วนเนื้อไข่และมันมาปั้นรวมอยู่ในคำเดียวปรุงด้วยซอสโชยุและน้ำมะนาวญี่ปุ่น
เขามีความเข้มมากขณะที่เชฟบีบมะนาวลงไปผมยังทานแล้วไม่เจอความเปรี้ยวเลยไว้ความเป็นปูมันกลบไปหมดแล้วข้าวก็ที่ทำปรุงไว้เนี่ยก็ดูเบาไปเลย
โอ้หนังกรอบ ก็คือเกล็ดนะ
เกล็ดใช่
เขาไม่ขูดเกล็ดออก
เนื้อนุ่มฟูแล้วก็เกล็ดเนี่ยมันทำให้มีความหอมของทอดอร่อยอร่อย
ทอดแบบคาราเกะอะ
อาวาบิเป็นหอยเป๋าฮื้อญี่ปุ่นที่ผ่านการซูวีมาแล้ววางบนข้าวและซอสที่ทำจากตับของหอยเป๋าฮื้อทำให้มีรสชาติเข้มข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับ
นัวนัวครีมครีมอารมณ์เหมือนเราทานพะโล้แต่ไม่ใช่มันเป็นสายญี่ปุ่นรสชาติออกไปทางหวานมันหอมอร่อยมาก วิ่งคุณผู้ชมเมื่อกี้มันรสจัดมากอ่ะเขาก็เลยต้องเอาไอ้นี่มาตัดกันก่อนเพื่อจะเตรียมตัวไปเจอกับอาหารจานใหม่มีอะไรบ้างครับคุณยศ
วาซาบิมะนาวขิงส้ม
ใช่ครับถูกต้องครับ เมนูซูชิคำต่อไปเป็นบาฟุนอุนิไข่หอยเม่นพันบาฟุนครับ
ไข่หอยเม่นทั้งสองแบบที่ใส่มาเนี่ยรสชาติหวานๆสดๆสาหร่ายเขาดีนะหอมมากเลยพอรวมกันเนี่ยอร่อยแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะ
อันนี้ผมจะชูรสชาติของชูโทโร่ด้วยใบโอบะกับต้นหอมญี่ปุ่นบดผสมกัน
จูโทโร่นี่เนื้อใกล้ๆตรงท้องจะมาถึงโอโทโร่นะฮะจากสันหลังขยับเข้ามาหน่อยนะจะมีไขมันเพิ่มเติมนิดนึงของเจ้าปลาทูน่าครีบสีน้ำเงินนะฮะ ผมเจอกลิ่นอะไรที่มัน
ก็เป็นสมุนไพรญี่ปุ่นคือใบโอบะกับต้นหอมญี่ปุ่น
นี่ไบโอบะ
ทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเลยใส่เค้กใส่ไปนิดเดียวเองอ่ะอร่อยอร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมากแล้วตรงนี้เนื้อตรงนี้น่าจะเป็นโอโทโร่
เปลี่ยนเท่านั้นเองแต่ไม่ได้รังแกไม่ได้รังแก
ในโอ
แล้ว
โทโร่แล้ว
โทโร่
เข้ามาลึกสุดแล้วคุณผู้ชมฮะนี
อันนี้โทโร่แล้วแล้วคุณ ขูดอะไรเกลือ
่
เกลือถ้ำ
เป็นเกลือถ้ำ
ผมใช้ slow cook อาบุริด้วยถ่านครับให้ความร้อนซึมเข้าไปตัดเอ็นของโอโทโร่ครับทำให้โอโทโร่มี texture ที่นุ่มละลายในปากมากยิ่งขึ้นครับอาบุริโอโทโร่ครับ
มันทำให้ความมันของเขามันมากขึ้นกว่าเดิม
อร่อยมากคำนี้มันหอม
ใช่
ทานแล้วอยากทานอีกอ่ะ
ในโลนี้ก็มีข้าวซูชิอากาสึนี่แหละครับวาซาบิแล้วก็ส่วนไส้เนื้อปลาก็จะเป็น bluefin tuna ทั้ง 3 ส่วนครับมีไข่ปลาแซลมอนนะครับอิคุระหัวไชเท้าดองบาฟุนอุนิผสมด้วยนะครับ
มันปลาหอมสาหร่ายคำนี้เจอข้าวน้อยเป็นการสู้กันระหว่างปลาสับกับสาหร่ายที่ห่ออยู่เปรี้ยวแล้วก็หอมอาหารทะเลไม่เลี่ยนนะ
นี่คืออะไรครับ
ดาชิซุปเคี่ยวกระดูกปลาย่างแล้วก็ปลาโอแห้งคัตสึโอบุชิ
ต้องยกดื่มนะ
ยกดื่มเลยครับแต่ว่าระวังร้อนนิดหน่อยครับนะ
เห็ดก็ทำมาดีอ่ะ นุ่มๆนุ่มๆลื่นๆนี่คือเค้กญี่ปุ่น
เห็ดมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดหน่อยครับเป็นรสชาติของเห็ดเองนะครับ ใช่ครับทามาโกยากิคัตสึเทล่าครับใช้มันญี่ปุ่นแทนแป้งครับใช้ความหวานจากน้ำผึ้งสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นพันโทชิโอโทเมะจากชิบะทานคู่กับเกลือยูกิชิโอที่อยู่ด้านข้างครับเกลือเกล็ดหิมะ
เป็นจะใด
หอมจริงไม่ต้องจิ้มเกลือก็ได้นะ
นี่ชิมอย่างนี้เลย
เขาหอม คือ เขาบ่งบอกให้รู้ว่า เขาหอมแบบฉันไม่ใช่สตรอเบอรี่ไทยอ่ะ
อันนี้คืออะไรฮะ
เชอร์เบตยูสุครับ
โอเคยังไง
นี่ เค้กมันต้องกินกับไอศครีม
มา นี่ไง
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้ดอกไม้ทำจาก mango sherbet ครับทานได้ครับส่วนข้างล่างคือ
ไปแล้ว
ทำจากมะม่วง
ยูสุเชอร์เบต <laughs> มะม่วงครับ อันนี้ทำแล้วก็ต้อง age ไว้ก่อนนะครับพี่
รสชาติเป็นมัน
texture ฉ่ำจุยซี่ครับ
เป็นความเป็นสังขยาหน่อยๆอ่ะ
เขาไม่แห้งนวล
ไม่แห้งครับจะ
เขาแห้งเยิ้มๆ
ฉ่ำจุยซี่ครับคุณนาย
พี่เชฟครับร้านเราเปิดกี่โมงกี่โมงครับ
มีเริ่ม 5:30 ครับรอบแรกแล้วก็รอบที่2 2 ทุ่มครับ
อังคารถึงศุกร์นะฮะคุณผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์เพิ่มมาอีกหนึ่งรอบคือบ่ายโมงคุณผู้ชมครับปกติถ้าต่างคนต่างจองมารับได้แค่6ท่านเท่านั้นแต่ถ้ามาคณะเดียวกันสามารถเพิ่มได้ถึง8ท่านประสบการณ์ดีๆแบบนี้คุณผู้ชมครับกับร้านโนวากิที่นี่ทำได้ดีมากนี่คือประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์ครับคุณผู้ชมครับที่ทองหล่อซอย10รสชาติเป็นยังไงครับ
มี3 รอบครับ
อย่างนี้เลยคุณผู้ชม
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดจากครัวไทยที่มัลดีฟกับเมนูง่ายๆที่ครองใจคนทั่วโลก
สัมผัสความสุขมากกว่าที่คุณคิด คิดจะถ่ายรูปกับวิวสุดโรแมนติก คิดจะชมท้องฟ้าแบบไม่เหมือนใคร
เช่นนี้เลย
คิดจะกินของอร่อย ระดับมิชลิน
โอ้ย
แค่เพียงคิดก็ได้เที่ยวดั่งใจ คิดจะเที่ยว เที่ยวได้ทันที Elite Holiday ดูแลกันและกันทุกช่วงเวลา Line Official Account @EliteHoliday หรือ 0869717388 เดินทางท่องเที่ยวในแบบส่วนตัวตั้งแต่สองท่านกับ Small Group เลือกวันเดินทางที่ท่านต้องการ เลือกเต็มอิ่มทุกสถานที่ในแบบ Slow Life เลือกท่องเที่ยวในไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวคุณ เลือกบริการส่วนตัวพร้อมการดูแลในแบบพรีเมียม เลือก Small Group by Holiday Group นิวซีแลนด์ ประเทศที่มีความสุขที่สุด1 ใน 10ของโลก ขนาดแกะยังมีความสุขเลย ตามหาของรักของข้า
เป็นมื้อที่ผมประทับใจมากเลย
อาหารก็เยอะแถมอร่อยด้วยนะ กินอิ่มก็นอนดูดาว แต่นี่มันนอนนะ ความสุขมีอยู่ทุกที่ เรารู้ดี ลีลาวดีฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ร่วมออกเดินทางบนโลกกว้างกับการเดินทางแบบพรีเมียม เติมเต็มความสุขทุกการเดินทางกับหนึ่งในผู้นำด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าเส้นทางในฝันของคุณจะเป็นยังไง
สุดยอด
เราจะพาคุณไปสัมผัส Image Holiday แล้วคุณจะรักเรา
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดีฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ
ซุปตาพารวยสัปดาห์นี้เราอยู่กับใครคะ
แจงค่ะ ร้านโจ๊กจับเส้นค่ะ ใส่ใจค่ะ เราใช้ของคุณภาพดี คัดสรรของที่แบบคิดว่าดีที่สุดแล้วค่ะ มาขาย
อาทิตย์นี้ติดตามเลยนะ กับเคล็ดลับความรวยของเขาด้วยและรวยมากด้วยนะ
จริงค่ะวันนึงนี่โอ้โห
โจ๊กจับเส้นเลย หลักหมื่นต่อวัน อาทิตย์นี้บ่าย 2:15ทางไทยรัฐช่อง 32 นะคะ รวยไหมคะ
รวย
สนับสนุนโดย Elite Holiday ช่วงอร่อยรอบครัว เมนูง่ายๆของคนไทยที่ครองใจคนทั่วโลกยิ่งกินยิ่งติดใจ ท่ามกลางทะเลที่ไกลสุดลูกหูลูกตาวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาล่องเรือตกปลาและยังได้ใกล้ชิดกับฝูงโลมาอารมณ์ดีที่นี่คือมาลดีฟครับ มาเปิดประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิตพักผ่อนกับที่พักสุดหรูเซ็นทาร่ามิราจลากูนมาลดีฟที่นี่จะมอบความสุขให้กับทุกๆคนที่มาเยือน และวันนี้เราขอพาคุณผู้ชมมาที่ห้องอาหารสวนบัวที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องอาหารธรรมดาเพราะทางร้านยังมีการเปิดคอร์สสอนทำอาหารเพื่อให้ชาวต่างชาติมาเรียนทำอาหารไทยได้อีกด้วยทำเอาคุณเอและคุณนิรุตอดใจไม่ได้เลยที่จะมาล้วงสุดเด็ดเพื่อคุณผู้ชมเลยล่ะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณนิรุตครับเชฟครับ
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีครับผม
เชฟ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเชฟประพันธ์ครับผม
คุณผู้ชมเราอยู่กับพี่เชฟประพันธ์ ไม่ได้อยู่เมืองไทยคุณผู้ชมฮะ
ครับ
เราอยู่กลางทะเลอยู่ที่ประเทศมัลดีฟครับอยู่ที่ห้องอาหารสวนบัว Signature Thai Restaurant ของโรงแรมเซ็นทรามิราส
Lagoon
นี่เซ็นทรามิราจลากูนคุณผู้ชมครับและนี่คือครัวไทยเผยแพร่อาหารไทยให้นักท่องเที่ยวระดับ First Class ทั่วโลกที่มาพักที่นี่ได้รับประทานรวมไปถึงสอนทำอาหารด้วยและแน่นอนอาหารที่ยกมาจากประเทศไทยแล้วก็เอาพาให้นักท่องเที่ยวหัดไปหัดทำที่บ้านนั่นคืออาหารที่เราคุ้นเคยกันดีเรามักจะมีชื่อเล่นให้เขาด้วยอาหารชนิดนี้เรียกว่า
อืม สิ้นคิด
เป็นเมนูสิ้นคิดของพวกเราหลายๆคน
อาหารสิ้นคิด
คือไม่ต้องคิดไงใช่ไหมเชฟ
คนทำงานออฟฟิศ คนทำงานอยู่
ต้องครับถูกต้อง
มา
ที่ไหนก็แล้วแต่ร้านสะดวกซื้อยังมีขายเลยชาวฝรั่งเขานิยมจะเขียนจดหมายเขียนอะไรบันทึกไว้เราไปเจอบันทึกว่าเขามาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะบันทึกว่าประเทศไทยเรากินกะเพรากัน
ตกลงกะเพราที่อยู่ในประเทศไทย
อยู่ในประเทศไทย
ไม่ได้ถูกนำเข้าเลยไหมเป็นอย่างเดียวใช่ไหม
นะ เขาโน้ตว่าเจอคนไทยรับประทานผักชนิดหนึ่งที่หอมมากนั่นคือกระเพราปี
ว่าเรากินกับ
2500 เป็นปีที่เมนูนี้ถูก create ขึ้นมา 2500 ถูก create ขึ้นมาเป็นเราถือว่าเป็นฟิวชั่นนะเพราะคนจีนผัดก่อน
ประมาณ หกชนะ เออ
ผัดกับเต้าเจี้ยวดำแล้วก็ใส่เจ้า
เออเออ
กระเทียมลงไปใส่เนื้อสัตว์เพราะหลังจากนั้นเราเริ่มพัฒนามาเป็นผักเพราเอาละฮะเชิญฮะพี่ฮะ
เออ ตอนนี้ก็
ได้ครับ
ผมอยากจะทราบจริงๆเลยว่าสอนเขายังไงแล้วก็เราผัดแบบไหนลดอะไรเพิ่มอะไรหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
วันนี้เมนูจะเป็นกระเพราโดยใช้เนื้อสัตว์เป็นเนื้อใช่ไหมใช้เนื้อคุณผู้ชมใช้เนื้อวัวครับ
เป็นเนื้อ <coughs> ครับผม
เอาละฮะ
มันไม่ใช่เนื้อปลาล่ะ
ได้หมดเลยครับซีฟู้ดก็ได้ครับ
กะเพรานี่ไปกับเนื้อสัตว์ได้
เนื้อปลานะ
ครับอันนี้ผมก็จะใส่น้ำมันก่อน
ทุกที่เลยนะ
ผมอยากได้
นะครับ
น้ำมันอะไรเนี่ย
ทูน่า นี่อะไรเนี่ย
นี่เป็นน้ำมัน
โอ้โห
sunflower oil ครับผม
นี่แบบโอ้โหฝีมือแบบ
เป็นไงดูการใส่
ยอดเชฟเลยดูดิ
นี่
โอ้โซโลมตรงติง
โอ้ย
โอ้โห
พริกผม
อะไรระเบิดอะ
ผมทำเฉยๆแกล้งทำเฉย
ทำไมกะเพราไม่มีกลิ่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวที่เดี๋ยวมาแน่นอนเลยแพงชัวร์
เดี๋ยว มาแน่นอน สอน cooking class กับต่างชาตินี่เร็วขนาดนี้เลยไหมฮะทำเร็วขนาดนี้
ไม่ครับเนี่ยเราก็ใส่เนื้อนะครับใส่เนื้อก่อน
อ๋อเนื้อนี่คือรวนมาแล้วไหมฮะ
รวนไปแล้วครับมัน
อ๋อเนื้อนี่รวนมาแล้วคุณผู้ชมฮะ
ครับมันจะได้ไวหน่อยนึงครับผม
ฮะ
โอ้ครับกระทะนี่สงสัยหอบมาจากนู่นเลยไหม
นี่
ถูกต้องครับผมแบกมาจากเมืองไทยเลยครับ
และนี่มีที่ไหนมีขายเนี่ยที่นี่เนี่ย
โอ้โห ไอ้นี่ไม่มีขายในท้องตลาดครับทำเองครับผม
คือ
ทำเอง
โอเคนะครับผมใส่
โอเค
โอ้โห
เครื่องปรุงนะครับ
เมื่อกี้ใส่อะไรไปบ้างเลยไม่รู้เลย
ทำเอง อันนี้
ใส่น้ำตาลนิดนึงนะ
น้ำตาล
ต้องใส่
ครับ
นี่ทำให้หวานประมาณ
น้ำตาลแล้วอะไร
แล้วก็ซีอิ๊ว
นึงนี่คือเครื่อง
อันนี้อะไรจ๊ะ
ขาวครับซีอิ๊วขาวครับผม
นี่คือเครื่อง
ซีอิ๊วขาวครึ่
หนึ่งครับ
งถ้วยครึ่งถ้วย
ปรุงแบบจีนคุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือเครื่องปรุง
ก็
ซีอิ๊วขาวแล้วทำไม
แบบจีนทั้งนั้นเลย
น้ำมันเห็ดเอ้ยไม่ใช่น้ำมันหอยครับ
น้ำมันนี่มีบุ๊กด้วยนะฮะนี่ฮะ
โอ้โหน้ำมันเห็ด
นี่ครับ
น้ำมันหอยนี่อะไรอีกอะ
แล้วก็อันนี้ซอสง่วนเชียงครับ
ใส่ทำไมต้องใส่ด้วยอ่ะ
ซอสฝาเขียวซอส
ฝา
ทำไมต้องใส่
ปรุงรส
เขียวฝาเขียว
ด้วยอ่ะ
ซอสฝาเขียวคุณผู้ชม
ครับซีอิ๊วหวานครับเราใส่อยู่ครับ
หวานอันนี้หวานเค็ม
หวานครับ
โอ้ bless you
หวานเลยซีอิ๊วดำหวานโอ้โหกลิ่นมา
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวมาแล้วนี่
แล้วแล้วก็เร่งไฟ
เร่งไฟแล้วครับ
นี่สอนฝรั่งสอนอะไรทำเร็วขนาดนี้ฝรั่งจะทำได้เหรอเนี่ยเชฟ
ได้ครับได้โอ้ยฝรั่งบางคนเขาไวกว่าเราอีกนะ
โอ้โห ขอบคุณครับ
ใส่ถั่วฝักยาวนะครับ
นี่ไงนี่ไง เอาละถึงเวลา
เอาแล้วครับใส่
นี่ใส่
พระเอก
กะเพราแล้วใส่กะเพราแล้วครั
ไป แต่ผมดีใจอย่างนะเมื่อกี้พี่เอบอกฝรั่งก็มาพูดว่าเมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ย
บ
ครับ
ญี่ปุ่นเอาไปกินตลอด เอาไปผัดขายที่ญี่ปุ่น
อ๋อเหรอครับ แกคงมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ไปผัดขายใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วคนญี่ปุ่นแบบลุมกันกิน
ใช่ไหม
ใช่
นี่
ต้องกะเพราแดงของไทยจะหอมเลยเชฟ
โอเคเสร็จแล้วครับ
นี่อวดคุณผู้ชมพอแต่งหน้าแต่งตัวแล้วดูดีขึ้นมาเลยนะครับโอ้โหดูแบบเนี่ยเป็นอาหารริมถนนที่ราคาไม่แพงต้องแบบนี้มาอยู่ภัตตาคาร
ไม่แพงไม่แพง ใครๆก็กินไม่ได้
เป็นไฮโซได้ราคาโอ้โหเนี่ยเขาอยู่ในทุกที่นี่คืออาหารที่คนไทยเราภาคภูมิใจนะฮะนี่คือ fusion food จริงๆนี่
ใส่ด้วย
ไข่ดาวมีไหมไข่ดาว
ไข่ดาวโปะหน้า
โอ้โห
ไม่มี
กินจบ
นี่
ไข่ดาวด้วย
แล้วไปต่อขับรถต่อ
อร่อยมาก
กะเพราต้องมีไข่ดาวอ่ะ
นะต้องมีไข่ดาวนะ
ของคู่กันนะที่น้ำปลาด้วย
หอมกะเพรา
ใช่ต้องมี
พริก
ต้องมี
กระเทียมเค็มนำหวานตามนิดๆนะฮะอันนี้ผัดไว้สำหรับทานกับข้าวใช้ได้เลยหรือว่าถ้าคนชอบเค็มกว่านี้ก็ราดน้ำปลาพริก
เดี๋ยวก็มีขอได้
และกลิ่นวัตถุดิบผักทั้งหลายแหล่เนี่ยซอสทุกอย่างอะเชฟใส่ค่อนข้างจะหลากหลายดีใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยมันก็เลยค่อนข้างครบแล้วก็หอมมากเป็นกะเพราที่สุดยอดเลยคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของรอบจานรอบโลกในช่วงรอบครัววันนี้เราบุกเข้ามาในโรงแรม5ดาวมาดูเชฟทำ cooking class สื่อสารผัดกะเพราไปทั่วโลก ทีเด็ดเลยคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราไปไหนกันอย่าลืมติดตามวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับ
เชฟขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ
ขอบคุณครับเชฟครับสวัสดีครับ
ร้อนนี้ฟรีข้าว